สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลนะคะ เราก็ไปอัปเดตบ้านของคุณเหน่งคุณเมย์นะคะ จ๊ะ ฮะ เออ เพิ่นถ่ายคลิปอยู่ นี่ เราก็มาอัปเดตบ้านคุณเหน่งคุณเมย์นะคะเนาะ ทีมช่าง ตอนนี้ก็เพิ่นก็ก่ออิฐขึ้นสูงแล้วอย่างสวยเลย ใส่หน้าต่างแล้ว ค่ะนี่ อย่างสวยงามเลย
ปั้นหยาแล้วมี คือมันระบายความร้อน พี่ทุยบอกว่าทำได้
นี่ อย่างสวยงามเลยนะคะ
ความหาลงมาได้
นี่เพิ่นก็ใส่หน้าต่างแล้ว
เป็นทรงมะนิลา
จะใส่ตัวนี้เหรอ
ครับใส่ตัวนี้แหละ
ใส่เต็มหมดเลยไหม
ได้ถ้าได้ก็ดีครับ
น่าจะเต็ม <laughs> พี่ออส
จ้า
คือ
ก็น่าจะเต็มถ้า เอาห้องเดียวมันสั้นมันจะดู
มันดูเล็กเนาะ
ไม่สวยมันจะตัวนี้มันยาวอยู่ไง
อืม
อันนี้มันจะสั้นไง
อ๋อคุมไปเลยใช่ไหม
ออกไปนู่นมันจะสั้น
อ๋อคุมมาอย่างนี้เลย
แล้วความสูงมันพอจะ เขาเรียกว่า สูงข้างหน้าได้อยู่เนาะ
ความสูง
น่าจะได้
ถ้าเรายื่นเยอะๆมันก็ไม่ลง นี่ก็สูงแล้วดิ
เออ
ได้ความสูงแล้ว
อืม
ลงมา1.20 เมตร
เพราะว่าตรงนี้เราจะ
ประมาณนี้ได้
ปูพื้นนะ
แต่ผมว่าแบบไหนตอนนี้คือพี่ทุยก็ทำได้ละ
อืม
ถามว่า มีไหม <laughs> ถึงไหม ถ้าถึงก็ทำได้หมดอ่ะ
ถึงถ้าสวยก็ถึง
เออ โอเคเอาทรงนี้แหละเพราะว่ามันรวมข้อดีของปั้นหยาแล้วก็ทรงจั่วไปด้วย
สรุปคือหลังคาตรงนี้จะเป็นแบบทรงมานิลา
มะนิลา เป็นทรงแบบมะนิลาเพราะว่า มันจะแข็งแรงแล้วก็มันระบายความร้อนได้
นี่นะคะ
อันนี้เสาอันนี้สูงแค่นี้พอแล้วเหรอคุณเอง
พี่ออส พอพี่ออสพอ
อ๋อเดี๋ยวต้องต่อหลังคาใช่ไหม เท่านี้แล้วพอดีและสูงมากไม่สวย
ใช่ต้องต่อหลังคาไปเลย ใช่สูงก็ถ้ามีฝ้าก็ประมาณนี้พอดีนี่
ใช่ไง
ใช่ไหมพี่ซุย
ว่าก็อยู่ที่ลงมาอยู่ที่2 4 4
2 4เอาก็ต้นตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ประมาณอีกสองก้อนก็ฝ้าไปเลย
ลงมา 2 ก้อน
เท่านี้แหละสวยแล้ว
กำลังคุยเรื่องหลังคาพี่ออสจะเป็นทรงมานิลา
หลังคา
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
มะนิลาไม่ใช่ปั้นหยาละ อืม เพราะปั้นหยามันไม่มีตัว แหลมขึ้นมาระบายความร้อน จากหลังคาเราก็ใช้เลยใช้แบบว่าอีกแบบหนึ่ง
ใช่
อืม
รอชมนะคะเนาะ
รอชมครับพี่ออส
รอชม
เพราะว่าพี่ออสจะเอาไปทำบ้านตัวเองนะ พี่ออสจะ
แค่เรื่องสมมตินะ
เล็ง นั่งอยู่ในรถตู้เนี่ยพี่ออสจะเล็งละโอ้แบบนี้
แล้วก็
อ่า
นี่เองแบบนี้นี่เอง
ดูแลว
อ่า
เท่านี้แหละพอดีพอดีสวยสูงมาก
พอดีใช่ไหม
ฉันว่าไม่โอเคเท่านี้แหละโอเคแล้วสูงมากแล้วมันดูแบบยังไงอ่ะ
อืม สูงเกินเนาะ
สูงเกิน เท่านี้พอดีแล้ว
ของผมเนี่ยคือคุยกับเมย์ว่า ลดลงมาสักก้อนไหมแต่เมย์บอกว่าพอดีแล้ว
เท่านี้ลดลงมาอีกก้อนหนึ่งไม่สวยนะคุณเองค่ะ
ตอนนี้ เนาะ ต่างกัน
เห็นไหม
เท่านี้แหละ
แค่ก้อนเดียวเนี่ยนะ
เท่านี้แหละ
ต้องเชื่อเมีย
เท่านี้แหละ
อ๋อนี่ผู้หญิงชอบแบบว่า
อ้าวเพราะว่าเราไม่ใช่พอเรามองเข้าไปแล้ว
กี้
มันโอเคเลย
อืม
เพราะพี่ออสนั่งอยู่ตรงนู้นพี่ออสก็มองสงสัยเขาเอาเท่านี้หรือเปล่าหรือว่าสูงกว่านี้ถ้าเท่านี้ก็โอเค สวยดีเท่านี้
ตอนนี้แหละ
ถ้าหลังคาทรงเมื่อกี้มันพอดีครับ
แหละคุณเน่ง
ครับ
ถ้าต่ำกว่านี้มัน
มัน
ชายคามันจะลงมา
แล้ว มันไม่สวยไง
ชายคามันจะลงมามันจะดูต่ำ
ดูต่ำเนาะ
เท่านี้แหละพอดีแล้ว
นิดนึง
โอเค
หลังคาก็จะมาออกประมาณ1.20 เมตร ยื่นออกมา1.20 เมตร
ข้างหน้าเหรอคะหรือว่าข้างๆ
ออกจาก ข้าง
ไม่แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเสริมมาอีกเพราะว่าจะทำปูพื้นมาด้วย
ต่อออกมาเหรอหนูเมย์
ใช่
เป็นเทิบเล็ก
ไม่เล็กแต่ต้องไปถึงต้นนู้น
ต้นนี้เหรอ
ๆโอเคโอเค โอเคครับผม
ก็อัปเดตบ้านคุณเหน่งคุณเมย์เนาะสวยดี
อัปเดตบ้าน ครับ สวยเนาะ
บ้านในฝันของพี่ออสจะมีหรือเปล่าจะมีวันนั้นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแค่ฝันแค่ฝันฝันไว้ก่อน
โอ้ยที่บ้านก็มีแล้วนี่ สองหลังแล้ว
<laughs>
สองหลังเนี่ย
ที่บ้านที่บ้านเผื่อเบื่อที่บ้านไงหนูเมย์ก็จะอยากมานอนที่นี่อย่างนี้ไง <laughs> เผื่อไม่อยากกลับบ้าน
อันนี้บ้านแบบว่าในฝันแบบ
บ้าน
อันนี้เป็นบ้านแบบเดี๋ยวเมย์ทำสวนสาธารณะมาอีกนะ
นี่เหรอ
เออทำเดี๋ยวถ้ามีเงินก็แต่งสวนพี่ออยก็มาวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ <laughs> หนูจะลงไอ้ที่ออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
อ๋อเอาไว้ตากผ้าแล้วอันนั้น
<laughs> ก็อัปเดตบ้านหนูเมย์เนาะบ้านในฝันพี่ออสนะพี่ฝันอยากได้เท่านี้แหละหนูเมย์ อันนั้นนะมันเกินฝัน
อ๋ออันนั้นมันเกินฝันอันนี้มันพอดีฝัน
<laughs>
อ๋อบ้านพอดีฝันเพราะว่าอันนั้นมันเกินฝัน
เอ ออันนั้นนะมันเกินฝันอันนี้นะพอดีฝัน
ที่ฝัน กางไว้มันจะได้ ไม่แดด
นึกว่าฝนจะได้ไม่ต้องตก
ใช่ตั้งแต่วันที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ฝนไม่ตกเลย
ฟ้ามืดตลอดเลย
เอ้ย ไม่แดดเท่าไหร่
เหรอ
นะ
เป็นเคล็ดเหรอคุณเน่ง
แต่หนู
ทำให้พี่ออสอยากได้บ้านอีกหลัง นะหนูเมย์ เดี๋ยววันนี้แหละรางวัลที่หนึ่งวันนี้น่ะ
เกี่ยวข้าวนี่เดือนไหนพี่ออส
เดือนตุลา
อ๋อเมย์กลับมาอยู่
เดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวแล้วตุลาพฤศจิกา ธันวาก็เขาก็หมดแล้วข้าวน่ะ ตุลาพฤศจิกา2 เดือนนี่แหละ ใส่หน้าต่างแล้วก็สวยอีกแบบนึงเนาะ ไปอัปเดตข้างในให้ FC ดูก่อนนะ เราจะอัปเดตดูข้างในก่อน อันนี้ก็ใช้ปูนเหยาะลงไปนี้เหรอ
หยอด หยอดใช่
เหยาะลงไปในรู
อืม
ใส่เหล็กเสียบทุกชั้นแล้วก็เหยาะลงไปในรูใช่ไหม
เหล็กเสียบ เหล็กจะเสียบจะสลับ ห่างๆกัน
นี่นะคะเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้สำเร็จแล้ว อีกนิดนึง ใส่หลังคาก็โอเคแล้ว
ครับ
ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เมื่อกี้เขาติดผิดเลย
ตัวนี้เหรอ คืออะไรกับหัวกับหางบ่
สลับกัน
อ๋อ
<coughs> เป็นประตูเป็นที่เปิดอยู่ข้างนอก
ตัวนี้นะ
แต่เขา สลับให้ละ
ตรงนี้คุณเน่งทำทึบไหมหรือว่าโล่งอย่างนี้คะ
เออเป็นหลังคา
อ๋อเป็นหลังคาแต่ว่าปล่อยโล่งอย่างนี้เหรอ
ครับเป็นโล่งเป็นโล่งเป็นให้นั่งได้เขาจะมีเคาน์เตอร์มีอะไรประมาณเนี้ย
ข้างหน้าเนี่ยนะ
ครับ มี เป็นเสา
ค่ะ
มีเตาแก๊ส
นี่นะคะเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ